ถ้าเกิดว่าเตอร์ กำลังจะตาย เพราะต่อมลูกหมากโตภายใน1 นาทีนี้
อะไรเดือนนี้นะ
โอ้โห
กำลังจะตายเพราะต่อมลูกหมากโต
เขากำลังจะตายเพราะต่อมลูกหมากโตใน 1 นาทีนี้แล้วไม่ใช่เดือนนี้ครับ
ภายใน 1 นาทีเนี้ย 1 นาทีอ่ะ ผิงจะบอกอะไรเตอร์บ้างก่อนเตอร์ตาย
ใครเป็นคนคิดคำถามเนี่ย
กำลังจะตายเพราะต่อม
ถ้า1 นาที ไม่เล่นเกมแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องผ่อนรถแล้วอ่ะกลับมา
อะไรนะ
ถ้ามีนาทีเดียวไม่ต้องเล่นเกมแล้ว
เธอไปทำอะไรอ่ะ
มาอยู่ด้วยกัน
อะไรอีกตั้ง1 นาทีมีบอกแค่นี้เองเหรอ
โอ้โห ซึ้งกันจนถึงขั้นน้ำตาไหลเลยทีเดียวครับกับคำถามในข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่น่ารักมากจริงๆครับ
เร็วจะตายแล้วอีก1 นาที
ดูหักมุมเลย
ผู้ชายนี่ก็บิวมาก
ดราม่าเลยดูผู้หญิงน้ำตาไหลเลย
รักมากเลย
และผ่อนเผาขนในเกมนี้ก็เล่นเอาคุณแจ็คถึงกับน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวครับ